ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบนะครับจากคลิปแรกครับต่อเนื่องโดยเราจะเปลี่ยน แค่ตรง one trade per candle นะครับเป็นในส่วนของเป็น false นะครับหมายถึงว่าเราจะไม่จับเลยนะครับเราจะไม่จับในส่วนของ แท่งเทียนนะครับก็คือเมื่อถึงระยะ SL นะครับหรือในระยะผิดพลาดเนี่ยให้มันเปิดออเดอร์แก้ให้เลยนะครับโอเคเรายังใช้อยู่ที่ทุน 3,000 เหรียญนะครับ หลอด 0.01 นะครับแล้วก็ ระยะ SL หรือระยะผิดพลาดอยู่ที่ 50 TP คูณ 2 ก็คือ 100 นะครับแต่เรามาเปลี่ยนแค่ one trade per candle เป็น false นะครับโอเค เรามาทดสอบกันครับ ปึ๊บนะครับใกล้ถึงแล้วปึ๊บนะครับสังเกตดีครับพอเราเอา one trade ออเดอร์มันก็จะ ตามระยะเลยนะครับ อันนี้เราทดสอบอยู่ที่ 20 นาทีนะครับสังเกตได้ว่ากำไรเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยค่อนข้างที่ได้เยอะนะครับส่วนดาวก็จะขยับเยอะตามนะครับโอเคเรามา stop ดูนะครับ ตัวนี้ครับเมื่อถึงระยะใช่ไหมครับมันก็จะทำการ แก้ไม้และออกออเดอร์ให้เราถ้าถูกทางก็จะตามเทรนนะครับแต่ถ้าผิดเทรนเนี่ย มันก็จะทำ SL แล้วก็ในส่วนของ SL เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะแก้ไม้ตามน้ำให้เรานะครับโอเคเรามาดู report นะครับทุน 3,000 เหรียญนะครับดาวอยู่ที่ประมาณ 500 เหรียญนะครับคิดเป็นประมาณ 15-20% ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะรับได้นะครับส่วนกำไรเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าว้าวมากเลยนะครับอยู่ที่ 273% นะครับเกือบประมาณ 10% เลยนะครับแค่เวลา 20 นาทีนะครับถือว่าเป็น ระบบตัวหนึ่งครับที่สามารถ เลือกได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไปครับผมจะมาเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับในส่วนของ SL และในส่วนของ TP ให้ขยับขึ้นเป็น 2 เท่าดูนะครับ